โอ้
โอ้มันกระตุกอ่ะ ด้วย ปาระเบิดแก้ง
ทำไมตาย
ๆอยู่เลนทิกไออยู่เลนทิกนี่
ใช่
ไอคิวรอด จะตาย
มันอยู่ไหนอะ กระลา
คิวตาย
เรียบร้อยละเอไรสัตว์เอาไปเลย
เด็ดฮิวหน่อย
เอ็กโคอยู่ในเนี่ย กดครบละ
ใช่กูกดครบละ
เอ็กโคอยู่ใน VIP
ฟอสอยู่ห้อง VP
ไอคนเด็ด
มันมีตัวอยู่ใน VIP กูเล็งประตูไว้อยู่
ฟอสอยู่นี่ฟอสอยู่นี่ฟอสอยู่นี่
หนึ่งเข้าแพนเข้าแพนเข้าแพนเข้าไปเข้าแพนกูยึดให้แล้วยึดให้แล้วยึดให้แล้ว
เข้าแพนได้ ตัวไหนที่ออก VIP มาโดนยิงมาหรอ
ไอ้เชี่ย
โอ้ยเอ้ามันเข้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนอะ
เจเกอร์มันเข้ามาตรงข้างหน้าเลย
ตาดูไว้ดูไว้ดูไว้ VP
มันไม่ได้ยิงมึงจากข้างล่างใช่ไหม
ไม่มันอยู่ในห้องเลยกูต้องโคบให้ ฟอสอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย เจ็บเจ็บเจ็บวิ่งไปหาตรงนั้น
อีตัวอยู่นี่อีตัว mark 2กูดูให้กูดูกล้องให้อยู่
เจเกอร์อยู่ใน site
mark 2ตรง mark 2เลย ตาลงมาช่วยกู
ปอนวิ่งไปแล้วปอนวิ่งไปแล้ว
ยิง
ตัด กู
ยิง
10 seconds. Defuser is active. Op 4 neutralized.
เชี่ยเมื่อกี้แพนนะสัตว์ สวย
ก็มิวอยู่นี่
ไหนวะ
ถ้าหลอดอยู่ในล็อบบี้ก็ ตรงลิฟต์นี้ไม่เห็นมีใครออกมานะ
เอ้ยไอหนึ่งเอาโดรนไปไล่ตรงลิฟต์ให้หน่อยดิ ping 2กูมีอยู่ปะ
โอเคมิวอยู่ข้างใน
มีโดรนไล่ ping 2ให้กูไหม
ไม่มีละ
ได้
ข้างในขวาเลย
Four last stop standing.
ข้างใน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  นี่
โอ้
หลังโต๊ะ
Op 4 eliminated.
เอ็ดปะ
ไม่
โอเค เอาเออกูดีกว่า <laughs> กูไป
You located a bomb.
โอ้
โอ้สโมกครึ่งหลอด เอ่อ ปีกสองห้องกระเป๋า
สูงไป
Friendly, last operator standing.
เออเป็นไรมีอ่ะไม่มีไม่ขึ้น ขึ้นตาเดียว
ปิงลงมาถึง ระวังลุกมาเอาไป
Op 4 last stop standing. 15 seconds remaining.
เกือบตั้ง
10 seconds left.
สวย
Op 4 eliminated.
อ่ะกูนั่งอยู่
เอามีตาย
วันยิงหัวได้เลย
เฮ้ย ไอ้หน้าซุปเปอร์สปอร์มา
อุ้ยมันแตก
มันตีเหรอ
ยานาตาย ที่ไหนวะ
ตรง ทางไอ้ตรงบันไดขาวอะ
ตาย โล่สองโซ่สองโล่สอง ตาย
Op 4 last stop standing.
ตาย
Op 4 eliminated. Mission successful.
เนี่ยไอ้ ระวังตัดระวัง
ตาย
หน้าต่าง
ตาตรงนี้ดอก หนึ่ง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 
ก็ตรงบาร์ตรงบาร์
มา
ระวังหนึ่ง
ฟอเรสล้ม
สวย
ฟอเรสนะ
คิวตาย
สวย
Eliminated.
สามตัวเลยวะ
เฮ้ย
Successful.
มึงปาดเหรอ
เออมันล้ม
ไอ้คารินบัส
ปิก
ตอนพีค โอ้โหโอ้โหโอ้โหหัวแตกหัวแตกหัวแตก
ตาย
กูจะเปลี่ยนจาก
เอาเหรอ
เอ้ยกูละ
Op 4 has located a bomb.
เอ้ยตรงนี้ไม่มีใครสี่เลยเว้ย
Get ready to engage.
จะไฟตาย
ใช่ ตกใจใคร
เอาเกมเลยเหี้ยโดนสปอร์พิกแม่
หัวร้อนหัวร้อนรู้ว่ายังไงก็แพ้หัวร้อนแล้ว
ซิโร่ตาย
ห้องระเบิดมันไม่โดนของมึง
ลบ ตรงไหนวะ
ตายสอง
มันยีใต้กองหรือเปล่า
มึงลงแอปลงมึงลงแก๊ปนะเว้ยแก๊ป แก๊ปนะ
โอ้
นี่ไง
You must recover the
โอ้ย
แกบโดนปาดแล้วโดนปาดแล้วไม่เหลือแล้วเอ้ย
defuser.
เอ้ยเจ๋ง
ไม่ทันว่า
เนี่ย
ฮีโร่ฮีโร่ของกู
เนี่ยมาละจูบหำกูดิ
ไป ไปเลย
ฮะจุบห่ำ
เคปสเตย์
เป็นต้อง
ลงไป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 เจอเข้าหลอดละ
ไม่บอกระเบิดให้กู เออตอนนั้น
โอ้ยเหี้ย
One friendly operator remaining.
เผากันไหนที่ลูกซองไม่เห็นใช่ผลเหี้ยเลย
10 seconds.
ต้องมันอยู่
ซ้ายหน้าประตู
ในไซต์หน้าประตู
4 last.
ไม่น่าไม่รับหมดอุ้ยเหี้ย
Op 4 eliminated.
อันนึงโคตรชอบเลยเสียงกรี๊ดมึงอะ <laughs>